YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 49 บาท 1 เดือนราคาเพียง 109 บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง 449 บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า 70,000 คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @duckpm เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ 17 ธันวาคม วันนี้กับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ต้องบอกว่ามีเรื่องดราม่าและก็อะไรต่างๆที่น่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียว ไปเริ่มกันที่อัปเดตข่าวของบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมกันก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อวานช่วงเย็นนะมีการปล่อยบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวออกมาโดยสื่อของโปรตุเกสซึ่งก็ถือว่าสร้างกระแสพอสมควรเลยครับไปถึงคนเบื้องบนของสโมสรถึงขั้นหลังจากนั้นนะสโมสรต้องออกมาชี้แจงว่าการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวของบรูโน่นั้นเป็นการให้สัมภาษณ์ตั้งแต่สัปดาห์ระหว่างอยู่ในแคมป์ทีมชาติและสโมสรก็รับรู้แค่ว่ามีการสัมภาษณ์แต่ถ้าว่าไม่ได้รู้เนื้อหาเจาะลึกในการให้สัมภาษณ์นั้นแต่อย่างใด โดยที่เนื้อหาการสัมภาษณ์ที่ถูกปล่อยออกมานะครับก็เกี่ยวกับเรื่องข่าวการย้ายทีมของเจ้าตัวในซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็ก่อนหน้านั้น1ปีซึ่งบรูโน่ก็ยอมรับว่าเกือบจะเกิดขึ้นจริงแล้วแต่เขาแค่รักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆอยากทำอะไรเพื่อทีมก่อนจะจากไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันจุกอกตอนที่บรูโน่ แฟร์นันเดสกล่าวว่าเขานั้นเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับสโมสรแบบเต็มที่และก็ไม่เคยมีคำถามใดๆเลยแต่ทว่ากับนักเตะบางคนที่แทบไม่ได้แคร์สโมสรกลับได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าซึ่งเนื้อหาสำคัญในการให้สัมภาษณ์ของบรูโน่นะครับก็ประมาณนี้เลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้ผมย้ายออกจากทีมและความคิดนั้นมันก็อยู่ในหัวของผมผมรู้สึกว่าสโมสรยังไม่กล้าตัดสินใจมากพอเพราะว่ารูเบน อาโมริมต้องการให้ผมอยู่ต่อแต่ในมุมของสโมสรผมรับรู้ได้ว่าพวกเขามองว่าหากผมย้ายออกไปก็คงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรคริสเตียโน โรนัลโดเองก็เคยให้คำแนะนำกับผมแต่การตัดสินใจสุดท้ายนะเป็นของผมผมเลือกที่จะอยู่ต่อเพราะว่าผมรักสโมสรแห่งนี้อย่างแท้จริงทว่าปัจจุบันความซื่อสัตย์ดูเหมือนจะไม่ได้รับการให้คุณค่าเหมือนเช่นเดิมในอดีตอีกแล้ว ซัมเมอร์ก่อนผมสามารถย้ายออกจากทีมได้และผมได้รับเงินมากกว่านี้อีกเยอะแต่ผมตัดสินใจอยู่ต่อเพราะผมรักที่นี่มากๆแต่อย่างที่บอกไปในมุมมองของสโมสรนะอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งและที่มากกว่าเจ็บปวดคือมันทำให้ผมเศร้าเพราะผมเป็นนักเตะที่ไม่มีอะไรให้ตำหนิผมพร้อมจะลงเล่นเสมอพร้อมจะลงสนามไม่ว่าดีหรือร้ายก็ตามผมน่ะจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ จากนั้นพอคุณมองไปรอบๆตัวเห็นนักเตะที่ไม่ได้ให้คุณค่ากับสโมสรมากพอๆกันและก็ไม่ได้ปกป้องสโมสรมากพอๆกันมันทำให้ผมน่ะเสียใจจริงๆนอกจากนี้ครับบรูโน่ แฟร์นันเดสยังเสริมกับอีกคำถามด้วยเขานะคิดว่าหากเขาเลือกจะย้ายทีมสโมสรก็จะไม่ขวางทางเพราะเหมือนว่าผู้ในการกีฬาเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องเงินมากกว่าผลงานในสนามซะแล้ว ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับบรูโน่ได้เสริมมาว่า หากว่าวันหนึ่งผมต้องไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย ผมก็จะไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย การใช้ชีวิตของผมก็จะเปลี่ยนไป ชีวิตของลูกๆ ผมจะเต็มไปด้วยแสงแดดหลังใช้ชีวิตกับความหนาวและก็ฝนในแมนเชสเตอร์มาถึง 6 ปีเต็ม ผมจะได้เล่นในลีกที่กำลังเติบโต ผมอาจย้ายออกจากทีมเหมือนหลายๆ คนแล้วก็บอกว่า ผมอยากย้าย ผมไม่อยากซ้อม ผมอยากย้ายเพื่อเงิน 20-30 ล้านยูโร พวกเขาน่ะจ่ายผมมากกว่าอีกทีม แต่ผมไม่เคยทำแบบนั้น ผมไม่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ต้องเลือกแบบนั้นนะ เพราะผมรู้สึกได้ว่าอารมณ์ร่วมและก็ความรักใคร่ที่ผมมีให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเหมือนเดิม แต่มันมาถึงจุดที่ว่าสำหรับพวกเขาน่ะเงินคงสำคัญกว่าสิ่งอื่น สโมสรอยากให้ผมย้ายออกไป ผมมีความคิดนั้นอยู่ในหัว ผมบอกกับผู้ในการแบบนั้น แต่ผมว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีความกล้าพอตัดสินใจ เพราะผู้จัดการทีมอยากให้ผมอยู่ต่อ ถ้าผมบอกว่าผมอยากย้าย พวกเขาเนี่ยคงปล่อยผมไปแน่ๆ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งดราม่าที่เป็นกระแสใหญ่โตในช่วงดึกที่ผ่านมานะครับ กับรายงานของ Indie Kaila News ต่อเรื่องราวของรูเบน อาโมริม ที่สื่อดังกล่าวนะได้อ้างแหล่งข่าวภายในพร้อมยืนยันได้ว่า มันมีมูลความจริง 1,000% เลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ครับผมพูดตามโพสต์ของสื่อเจ้านี้เนาะ โดยที่ในโพสต์ดังกล่าวนะครับระบุมาว่ารูเบน อาโมริมเนี่ยจะไม่ใช่ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วในซีซั่นหน้า และแม้ว่าผู้บริหารสโมสรอาจจะออกมาปฏิเสธข่าวนี้ แต่ทว่าแหล่งข่าวของพวกเขาเนี่ยยืนยันว่าข้อมูลมันหนักแน่น ภายในสโมสรแมนยูไนเต็ดเริ่มมีความเชื่อเพิ่มมากขึ้นว่ารูเบน อาโมริมอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมในการจะพาทีมกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งนั่นเองครับ และมันก็ดันมาประจบกับการที่โอลิเวอร์ กลาสเนอร์เตรียมจะแยกทางกับคริสตัลพาเลสหลังจบซีซั่นนี้ หลังจากที่เขาเนี่ยปฏิเสธจะต่อสัญญาฉบับใหม่ และตัวของกลาสเนอร์เองก็ต้องการจะเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนอกจากนี้นะครับทางอินดี้ไกล่านิวส์ก็ยังยืนยันมาว่า ตัวของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์นะมีความคิดจะไม่ต่อสัญญากับทางคริสตัลพาเลสและก็อำลาพวกเขาตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วด้วยครับ ซึ่งจากข่าวดังกล่าวนี้นะของอินดี้ไกล่านิวส์ส่วนตัวผมขอไม่ออกความเห็นอะไรมากมายแล้วกันเนาะเพราะว่าเจ้านี้บางทีก็แม่นจนน่าตกใจ บางทีก็มั่วจนไม่รู้แหล่งที่มานะครับ ก็เอาเป็นว่าทุกคนที่รับฟังรับชมอยู่ก็เลือกที่จะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อด้วยตัวเองแล้วกันเนาะ มาต่อกันที่เรื่องราวของนุซามัสราอุยนะครับที่ก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ดีๆนะก็หายหน้าไปในเกมกับบอร์นมัธที่ผ่านมาครับโดยล่าสุดนะทางไซมอนสโตนนักข่าวคนดังของ BBC สื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษก็ระบุเข้ามาว่า ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกไม่พอใจเลยครับในการกระทำของทีมชาติโมร็อกโก ซึ่งเป็นชาติเจ้าภาพร่วมของศึกแอฟริกันเนชั่นคัพที่สั่งห้ามให้นุซามัสราอุยลงสนามช่วยทีมในเกมกับบอร์นมัธถึงแม้ว่าตัวนักเตะเนี่ยจะอยู่ซ้อมตลอดสัปดาห์ที่สโมสรก็ตาม แต่ทว่ากับอีก2แข้งอย่างอามัด ดิยาโลและก็ไบรอัน เอมเบอโม กลับได้รับอนุญาตจากทั้งไอวอรี่โคสต์และก็ทีมชาติแคเมรูน อยู่ที่เรื่องนี้ครับทางไซมอนสโตนยืนยันมาว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราน่ะถึงขั้นนำเรื่องนี้ยื่นแจ้งขึ้นต่อฟีฟ่าทว่าสุดท้ายองค์กรฟุตบอลระดับโลกครับไม่ลงดาบบังคับให้โมร็อกโกทำตามคำขอ ซึ่งนั่นก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ่งรู้สึกไม่พอใจที่เหมือนว่าทางฟีฟ่าน่ะปฏิบัติแบบไม่เป็นธรรมและก็มองว่าทีมชาติโมร็อกโกให้ความสำคัญกับการซ้อมในแคมป์ทีมชาติมากกว่าเกมลีกนัดสำคัญของทีมเสียอีกทำให้สุดท้ายอย่างที่เห็นกันครับว่ารูเบน อาโมริมเนี่ยต้องเข็นทั้งเลนี่โยโรและก็เอเดนเฮเวนสองกองหลังดาวรุ่งลงสนามพร้อมกันหลังจากที่2เซนเตอร์ตัวหลักทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็มาไทส์เดลิกต่างอยู่ในอาการบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้นั่นเองครับส่วนลิซันโดมาร์ติเนสสภาพร่างกายในตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมและลงได้แค่ตัวสำรองเท่านั้นนั่นเอง มากันที่ประเด็นของคอบบี้เมนูกันหน่อยนะครับที่ช่วงนี้ข่าวการย้ายทีมของเจ้าตัวมีพูดถึงกันได้ตลอดโดยเฉพาะหลังเกมกับบอร์นมัธที่มีการจับภาพว่าพี่ชายของเขาเนี่ยได้ใส่เสื้อคำว่าฟรีคอบบี้เมนูหรือที่แปลให้เข้าใจว่าปล่อยน้องผมไปเถอะอะไรประมาณนั้นครับและล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาตัวของคอบบี้เมนูเองก็จุดกระแสอีกรอบด้วยการโพสต์รูปลงอินสตาแกรมที่เป็นรูปของเขากับทางโจชัวเซิร์กซี่อีกหนึ่งนักเตะที่กำลังเป็นประเด็นเรื่องการย้ายทีมร่วมกับเขาไซอย่างนั้นทำให้หลายคนครับก็ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมและก็ความจำเป็นที่ต้องโพสต์รูปนี้ว่าจำเป็นหรือเปล่าหลังตัวเองเนี่ยก็เพิ่งจะตกเป็นประเด็นจากการที่พี่ชายใส่เสื้อด้วยคำว่า Free Kobbie Mainoo เข้าไปชมเกมในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดไปหมาดๆในเกมกับบอร์นมัธด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 17 ธันวาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ